มันต้องตัดออกมันเหงาเลย ให้มันโป่งใหม่นะ
วันนี้มาเก็บ สะระแหน่เนาะ เก็บสะระแหน่ไปขายจ้า อันนี้สิไปส่งใส่นะคะ
ส่งแม่ค้าในหมู่บ้านจ้า
ตัดแบบใดให้เพื่อนนี่
ตัดแบบ ให้เพิ่นไปมัดเป็นกำละของเพิ่นนะ เราส่ง
กำละกำละห้าบาทเนาะ
กำละห้าบาท แต่ว่าเราส่งเพิ่นเป็นกิโล เออ
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราสิมาลองตัดออกเอาเอง
สะระแหน่ในกล่องโฟม อันนี้อายุได้จักมื้อละเอียด
จาก
หนึ่งเดือน ได้บ่ อายุหนึ่งเดือนเนาะ
มันต้องไปเบิ่งในอันอันลงตัวนี้ลงไว้อยู่
นี่ค่ะ
จำบ่ได้ต้องไปเบิ่งใน
ใบใหญ่แห้งเด้อค่ะ เบิ่ง
หมดแล้วอยู่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้คือเราตัด ตัดไปขยายต้นพันธุ์หน่อยเนาะ
ไปขยายต้นพันธุ์พันธุ์นำ
เรื่อยๆ
ตัดขายนำ
ขายตัดขายนำเฮ็ดต้นพันธุ์ขายพร้อมนะคะ
ตัดขายนำ
นี่ค่ะ เราก็ตัดเอาแบบนี้แหละ ตัดแบบใดนะไปขยายพันธุ์ให้เพิ่นน่ะ
ตัดชำ
ตัดเอาต้น เอาต้นพอดีพอดีบ่อ่อนบ่แก่ติ
ที่มันมีก้านสีเขียวๆม่วงๆนำเนาะ
การสีออกม่วงๆ เขียวๆ
อืม ตัดยาวปานนั้นมา
จั่งซี้ ไปชำจั่งซี้
อ่า นี่บ่มันจะมีเขียวๆม่วงๆเนาะ
ตัดยอดออก